อ่า ทีนี้เกิดเป็น พระ อ่า เป็นพราหมณ์ชื่อรามเหมือนกัน ชื่อเหมือนพระรามเลย
อ๋อ
ใช่ แล้วก็บำเพ็ญพรตบูชาพระศิวะ บูชา ๆ ๆ ๆ พระศิวะ ชอบมากเลยประทานขวานให้เล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นขวานที่มีฤทธิ์มากมายมหาศาลมาก
แล้วก็ทำตกน้
คือรุนแรง ไม่ใช่ อันนั้นนิทานแล้ว ทีนี้ ทีนี้ไอ้ขวานตัวเนี้ยมีอำนาจมาก ใช่ไหม อ่า ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อ ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า ปรศุราม
ำปะสุราม
ใช่
หมายถึงตั้งชื่อให้ขวานหรือให้ชื่อคนนะอีกรอบ
หรือ ชื่อให้คนใหม่ว่า ปรศุราม
อ๋อแปลว่าอะไรอ่ะ พระสุราม
อ่าก็เป็น คือประมาณว่าพระรามถือขวานน่ะ
อ๋อ
สังเกตไหมว่ามีความแบบวิวัฒนาการว่ามาถืออาวุธแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออ
ตอนแรกก็เป็นนักพจน์
อืม อันนี้ก็ยัง ยังอยู่ในป่าเหมือนเดิม เป็นนักพรตเหมือนกัน แต่
อ่าแต่ถือขวานมาแบบว่าเอามาทำอะไรเอาขวานไปทำอะไร
เริ่มถืออาวุธแล้ว อา ทีนี้คือตอนแรกอะได้ขวานมาเฉย
ตัดไม้ตัดไม้
ๆ แต่ว่าไม่ตัดไม้
อ๋ออ๋อ อ๋อนึกว่าไว้ตัดไม้
อ่า คือ คือถือว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างมันมาก
<laughs> เฮ้ย
ถ้าแทบจะเหมือนหนัง John Wick เลย ถ้าเกิดว่า
จิตเค
อา เพราะว่าฆ่ากษัตริย์ยก อินเดียเลย ตายหมดยกแผ่นดินเลย
<laughs> เดือดจังวะเดี๋ยวนะมึงเป็นมึงเป็นพราหมณ์ไม่ใช่มึงเป็นพราหมณ์ที่มาฝึกตน
เออ อืม กลายเป็นพราหมณ์ที่โหดมากคือล้าง
จนได้ขวาน
คือล้างวรรณะกษัตริย์ทิ้งเลยพี่
เหยียดแมม
จน ใช่ คือฆ่าผู้ชายที่เป็นวรรณะกษัตริย์ทิ้งหมดเลย จนแบบคือไม่มีใครปกครองบ้านเมืองแล้วอะ ก็เลยจะต้องแบบ
โอ้โห
แล้วคือแกฆ่าทิ้ง แกก็แบบไม่ได้สนใจด้วยนะว่าแกสร้างปัญหาใหญ่หลวงให้กับโลกเอาไว้อะ แกก็เข้าป่าธุดงค์ไปเลย คือ
โอ้โหโห
คือสุดอะ คือถ้าผมบอกว่า John Wick เหนือแล้ว คือคนนี้คือพ่อ John Wick อะ บอกว่า เออ เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องตอนนี้ถ้าเกิดเรา เดี๋ยวเรามาเจาะกันในคลิปถัด
อืม
ๆ ไป หรืออะไรอย่างงี้ไหมว่านารายณ์ทรงกวางเนี่ย
เลยน่าสนุกอยู่กันนะ
เนื้อ เนื้อเรื่องมัน มันมีความแบบ
อ่า
อิหยังวะเยอะ แล้วก็ เอ่อ
เออเออ
แต่ทีนี้ทีนี้
น่าสนใจ
อ่า ตัวนี้คือฆ่ายกแผ่นดินแล้วนะ
อืม
ก็ไม่เกิดวรรณกษัตริย์ แต่พี่สังเกตไหมว่าทำไมยังมีวรรณกษัตริย์ถึงปัจจุบัน
นั่นสิอยากรู้เหมือนกันทำไมนะ
เขาก็เหลือผู้หญิงเอาไว้ แต่ผู้หญิงทีนี้ อ้าว มันไม่มีผู้ชายแล้วนี่ ทำยังไง เขาก็เลย
แต่พูดมันก็เอาผู้ชายวันนะอื่นมาก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าวรรณะต่ำกว่าก็ไม่ได้ไงครับ เขาก็เลย
อ๋อเขายังถือเรื่องนั้นกันอยู่โอเคโอเค
ใช่ เขาก็เลยไปเอาวรรณะ คือปรศุรามวรรณะพราหมณ์ใช่ไหม วรรณะพราหมณ์
อ่า
ก็แต่งงานใหม่กับพวกวรรณะพราหมณ์ เมียกษัตริย์ ลูกสาวกษัตริย์พวกเนี้ย
อ๋อ
ก็ต้องแต่งงานกับวรรณะพราหมณ์ เพื่อเกิดกษัตริย์
อ๋อ
เผ่าพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งกษัตริย์เผ่าพันธุ์พวกเนี้ยเนี่ย จะมีความพิเศษอย่างหนึ่ง ก็คือ อยู่สองวรรณะเป็นทั้งวรรณะพราหมณ์และวรรณะกษัตริย์
อ๋ออย่างนี้นี่เองแปลว่ามันเป็นเหมือนกุศโลบายป่ะถ้าเกิดมองในมุมนึงอาจจะเป็นเหมือนกุศโลบายให้รู้สึกว่าเออพราหมณ์เนี่ยมีวรรณะเทียบเท่ากับกษัตริย์นะด้วยเรื่องนิทานเรื่องนี้อะไรป่ะ
อ่า
ด้วยเรื่องเล่านี้
อ่าอันนี้ไม่ได้ผมไม่ทราบได้เพราะว่าคนเขียนเขาไม่ได้มานั่งบอกหรือว่าเขียนไว้ว่าเป็นกุศโลบายไหมแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้
อืม อันนี้แค่เดาไงแค่เดาอืม
อาอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าคือถ้าพี่อ่านหลังๆขึ้นไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ตั้งแต่พระพระรามเนี่ยเป็นธุดงค์อยู่ในป่าอย่างเงี้ยก็แต่งตัวเป็นพราหมณ์ถูกไหม
อืมอืม
หรือว่ากษัตริย์ในฮินดู อารยันเนี่ยก็แต่งตัวเป็นพราหมณ์หมดเลย
อืม
ใช่ๆๆผม
ก็เพราะว่าตำนานเป็นส่วนนี้เนาะที่แบบว่ากษัตริย์ถูกล้างบางหมดก็เลยแล้วก็ก็เลยกลายเป็นว่าพวกเราราชินีก็ต้องมาเอาพราหมณ์ อืม
ใช่
โอเค
ๆ อ่ะทีนี้ทีนี้ก็พอหมด ถามว่าปรศุรามตายไหมไม่ตายนะครับแต่ว่าไม่มาโผล่เรื่องรามเกียรติ์
อืม อืม
แต่กระโดดไปโผล่ในเรื่องของพระกฤษณะ